สะบัดไปแค่ทางขวานะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการฝึกทหารใหม่นะครับ
ปึ๊บ สะบัดไปนะครับสะบัดไป
ในท่าวันทยาหัตถ์นะครับ
ขวาสุด นะ จากนั้น
ทาง
ค่อยๆหันกลับมา 45องศาเหมือนเดิม
ตรงหน้าวัทยาหัตถ์นะครับ ทางซ้ายและทางขวานะครับจากครูฝึกนะครับ
ครับ ต่อไปสั่ง มือลง
หลังจากแบ่งสถานีแล้วนะครับ
นะครับหันกลับมา
เราก็จะมาฝึก
ข้างหน้าเหมือนเดิมเข้าใจไหม
รวมกันนะครับ ตอนเย็นนะครับ
เข้าใจไหม
ไปดูกันเลยว่าน้องๆจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย 948 ด้วยนะครับเพื่อจะทำคลิป
ไม่พูดข้ามทำเพลงมากแล้วต่อไป ฟังคำสั่งดีๆ ทหารใหม่
ลงเรื่อยๆนะครับ
ทางขวา
ทุกคนยังไงก็
ไม่ได้
ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจได้นะครับทุกคน
ไม่ต้องเยี่ยวตัวเนี่ย ทำตัวตรงนี้ วัน ไม่ต้องเยี่ยวตัว ปัดที่หน้าไปทางขวา ข้างหน้าข้อมือหัก วันข้อมือหัก
เบนไปไหนอ่ะ บอกดีเฟนด้วยครับ
ไปกับหมวก
แล้วดองแม่งเลย
ไปกับหมวก แบมือดี วัน แบมือ แบ อย่าทำมือเป็นอุ้งนะครับอย่าทำมือเป็นอุ้ง อย่ายกมือ
ทำดีมันทำได้เลยวะ ยอดเลย
ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะสั่งยกอกขึ้นนะฟังดีๆทหารใหม่ ยกอก ครับ
บัดแค่ไป
สะบัดไปทางขวาดิค่อยๆสะบัดกลับมาศอกตกแล้วศอกตกแล้ว ฟังคำสั่งดีๆทหารใหม่
ตอนนี้ทหารใหม่ก็ทำการฝึกท่า
ยก อก
ทางขวาวันทยาหัตถ์นะครับ
ครับ
ทางขวาวันทยาหัตถ์นะครับ คนตั้งใจฝึกเป็นอย่างดีนะครับ ทุกคนมีความตั้งใจนะครับ
ไปกับหมวกดิ แว่น เอาเข้าไปอีก เข้าไปอีก
สะบัดไปให้สุด
ฟังคำสั่งต่อฟังคำสั่งดีๆต่อไปอย่าสั่งแล้วทหารใหม่ ยกอก ทางนะอัพ ดี ดีขึ้นดีขึ้น ทหารใหม่ฟังคำสั่ง ข้อมือหักอะ นิ้วก็แตกด้วยบอดฝั่งซ้าย
เออว่าไง
ทำมือแรง
สะบัดหน้าข้างขวา
ไอ้นั่นแหละ ข้อมือหัก
หันหน้าข้างขวาเดินไป 45 องศา
ฟังคำสั่งทหารใหม่ ยกอก ครับ ทหารใหม่ มือลง ดีดี นะครับหัวแบบนี้นะครับหัวแบบนี้ อย่าปล่อยตัวนะครับอย่าปล่อยตัว อยู่ทั้งห้าเรียงชิดติดกันเหมือนเดิมนะครับในลักษณะท่าตรง ไหนเล่นนิ้ว นิ่งนะครับนิ่งๆฟังคำสั่งอีกรอบทหารไป ทางขวา เปลี่ยน เอาลงมาใหม่เอาลงมาใหม่อย่าเอี้ยวตัวนะครับอย่าบิดตัว นิ่งๆนิ่งๆ ทหารไป ตาตรงอยู่ไง ทหารไป ทางขวาเปลี่ยน ฟังคำสั่งทหารไป ยกอก อัพ มือลง ออกไปฟังดีๆทางซ้าย เปลี่ยน นี่จากทางซ้ายไหม ยกอก ขวาแขนขวาครับแขนขวา ยกอก อัพ สะบัดให้ขาดกว่านี้สะบัดให้ขาดกว่านี้ นะครับ ทหารไป ยกอก อัพ ดี เอาแบบนี้ทุกครั้งเอาแบบนี้ทุกครั้งนะครับ สะบัดให้ขาด ทหารใหม่ มือลง ดีทหารใหม่ตรงหน้าไปเดิน ช้าเอาลงไป ทหารใหม่ตรงหน้าไปเดิน ยกอก อัพ สะบัดรอบเดียวสะบัดรอบเดียว ยกอก อัพ ฟังดีๆดิทหารใหม่ ยกอก อัพ มือลง ทหารใหม่ ทางขวา ไปเดิน ไม่ต้องบิดตัวไม่ต้องบิดตัว สะบัดไปแค่หน้า ทหารใหม่ ยกอก อัพ ทหารใหม่ มือลง ทหารใหม่ ทางซ้าย ไปเด็ด เอาลงใหม่ ทหารใหม่ ทางซ้าย ไปเด็ด ยก อก อัพ หันกลับมาช้าๆหันกลับมาช้าๆให้คนนอกแถวนะครับรู้ว่า เราไม่ได้หันกลับที่เดิม นะครับไม่หันกลับที่เดิมหันช้าๆเอาเนียนๆ ทหารใหม่ ยกอก อัพ ช้าๆดิช้าๆดิ ฝ่ามือเตะไปแล้วหุบไปลงหุบมือลง หุบเฮ้ยไม่ได้บอกหุบมือลง ทหารใหม่ มือลง ฟังดีๆนะครับฟังดีๆ ทหารใหม่ ตรงหน้า ประเด็น ยกอก อัพ ทหารใหม่ มือลง ดีดี อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง ต่อไป ถ้าทำดีนะครับพัก ทำไม่ดี ไม่พักทราบ นะครับรอบนี้ จะทำทางหน้าตรงหน้าทางซ้ายและทางขวานะครับ ฟังคำสั่งดีๆฟังคำสั่งดีๆ ทหารใหม่ ตรงหน้า ประเด็น ยกอก อัพ มือลง ดี ดี ทหารใหม่ ทางซ้าย ประเด็น ยกอก อัพ บอกว่าสะบัดไปแค่ทางซ้ายไม่ต้องสะบัดกลับ สะบัดไปทางซ้ายสุด แล้วหันกลับมาช้าๆ ทหารใหม่ มือลง ทหารใหม่ ทางขวา ประเด็น มือมันอุ้งอย่างเงี้ยมือมันอุ้งอย่างเงี้ย แบมือ แบ เอามือลง ความสั่ง ทหารใหม่ ยกอก ทหารใหม่ มือลง นะครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับถือว่านะครับพอรับได้นะครับพอรับได้ นะต่อไปจะให้พักผ่อนพักคอยดื่มน้ำให้เรียบร้อยทุกนายรับทราบ ทราบ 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 ต่อไปจะสั่งปิริยะจัดแถวนะครับสั่งปิริยะนะ แถวนี้เป็นหลักยกมือ ยกมือ นะครับ ปิดระยะมาตั้งศอกนะครับปิดเข้ามาย่านกลางนะครับยึดแถวนี้
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับ
ตอนนี้มาลง
ฝากกดติดตามนะกด
ทหารใหม่
Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ปิดระยะทั้งหมดจัดแถว
และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากช่องนายน้อย948 ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
6 7 8 9 10